ได้ไหมอะวันนี้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนกลับมาพบกับแพรแล้วนะคะ ที่ช่อง Onlyhalf ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแพรจะมาสอนเพื่อนๆเล่นเพลง Miss Call นะคะ เพราะว่ามีเพื่อนขอมาเนาะ
สุดที่รักโทร มาช่วยรับหน่อยอย่าปล่อยให้คอยน้ำตาปล่อยด้วยใจ ร้อน
เพลงนี้นะคะแพรหาคอร์ดง่ายเจอแล้วตอนแรกคือแบบมีแต่คอร์ดยากทั้งนั้นเลยอะไรอย่างนี้ แต่เดี๋ยวจะแปะลิงก์คอร์ดไว้ให้นะคะ เพลงนี้นะคะแพรจะสอนเป็นแบบตีคอร์ดนะคะ ซึ่ง ไม่ยากเนาะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ เพลงนี้ไม่มีคอร์ดทาบเลย ก็สำหรับมือใหม่ที่กำลังเริ่มหัดเล่นนะคะ ก็สามารถหัดเล่นเพลงนี้ได้เลยนะ วิธีการจับคอร์ดคีย์ C นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ 1 2 3 คอร์ด AM ค่ะ 1 2 3 คอร์ด DM ค่ะ 1 2 3 คอร์ด G7 1 2 3 คอร์ด EM 1 2 คอร์ด F M A J7 1 2 3 ประมาณนี้ค่ะ วิธีการตีคอร์ดเพลงนี้นะคะ ก็ให้ตีแบบนี้ค่ะ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง ขึ้น ลง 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 ขึ้น ขึ้น ลง ลง ขึ้น ลง ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าอย่างเช่น verse แรกนะคะ วิธีการตีคอร์ดเนี่ย มันก็จะมี feel ยากนิดนึง เพราะว่า 1 ห้องมี 2 คอร์ดนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ มันจะเป็น ลง ลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ด ขึ้น ขึ้น ลง ลง ขึ้น ลง ทีนี้เราเปลี่ยนคอร์ด ลง ลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดอีกทีค่ะ ขึ้น ขึ้น ลง ลง ขึ้น ลง เข้าใจปะ ก็คือเปลี่ยนคอร์ดทุกๆขึ้น ประมาณนั้น ก็คือ เริ่มต้นที่คอร์ด C ถูกไหม ก็จะเป็นลง ลง แล้วก็เป็น AM ขึ้น ขึ้น ลง ลง ขึ้น ลง แล้วก็เปลี่ยนเป็น DM ลง ลง แล้วก็เปลี่ยน ขึ้น ขึ้น ลง ลง ขึ้น ลง ประมาณนี้นะคะสำหรับ verse แรก งั้นลองไปพร้อมๆกันค่ะทุกคน แบบช้าๆเนาะ 1 2 3 โทรไปไม่รับเลย ยังตั้งใจจะหนี หน้า คนดีฉันมันแย่ ทำให้เธอเอื่อมรา ดวงใจฉันทุกข์ทน วอนเพียงเธอจะกลับมา ทีนี้พอขึ้น verse 2นะคะ มันก็จะเป็นห้องในหนึ่งห้องแล้ว ดังนั้นเราก็เล่นทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราวนคอร์ดไปเมื่อกี้เนาะ ก็จะเป็น เฝ้าโทรหา อยากพูดจา ให้เข้าใจ โปรดรับฟังเสียงของคน รักเธอ จะได้ไหม ทีนี้ท่อนฮุกแล้วนะคะ ก็จะเป็นก็เล่นเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ ทีนี้แพรจะขออนุญาตตบนิดนึงนะคะสำหรับท่อนคอรัสให้แบบประมาณว่าเฮ้ยขึ้นคอรัสแล้วเนาะก็ตบ ก็จะตบนะคะ จะเป็นสุดที่รักแล้วก็ลง ก็คือตีคอร์ดเหมือนเดิม ก็จะประมาณนี้
ฟังเสียงของคน รักเธอจะได้ไหม สุดที่รัก โทร มาช่วยรับหน่อย อย่าปล่อยให้คอยน้ำตา ปล่อยด้วยใจ รอ สุดที่รักโทร มา ตั้งใจ จะมางอ อย่าปล่อยให้ท้อให้รอนานๆอย่างนี้เลย ผิดไป แล้ว
ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถเขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะ หรือว่าถ้าใครอยากขอเพลงมาก็เขียนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ครบทุกคนหรือเปล่านะคะ ก็ถ้าทำเพลงไหนไม่ได้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れないで。